สวัสดีค่ะ ช่อง NutCha DIY นะคะ วันนี้เราก็มาทำปลอกคอน้องแมวนะคะ เหมือนแบบเป็นทานตะวันนะคะ แบบนี้เนาะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำไป2สีก็ได้เนาะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยจ้า อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ใช้เข็มเบอร์ 5/0 เนาะ หรือ 3 มิลนะคะ ใช้ไหมพรม4พายนะคะเพื่อนๆ ใช้ไหมพรม4พายที่มีที่บ้านเลยเนาะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะขึ้นต้นโซ่ทั้งหมดนะคะ 47 โซ่นะคะ ค่ะ ขึ้นให้ครบ 47 โซ่นะคะ พอขึ้นครบ 47 โซ่นะคะ เรานับลงมา 1 โซ่ 2 โซ่นะคะ แล้วก็จิ้มในโซ่ที่ 3 นะคะ เราจะถัก double crochet นะคะ กลับเนาะ กลับไปจุดเริ่มต้นนะคะ ทั้งหมดจะได้ 45 หลักนะคะ double crochet หรือลาย F นะคะ หรือว่าพอ1คอนะคะ นี่ค่ะ เราจะถัก double crochet นะคะ กลับไปเลย ทั้งหมดจะได้ 45F นะคะ โอเคอะ ถักถึงจุดเริ่มต้นแล้วกลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ พอเราถักกลับมาครบนะคะ เราก็โซ่1เนาะ เราก็จะตัดไหมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีไปเลยเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สีเหลืองเนาะ หรือเพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เราก็มาล็อกไหมแบบนี้เนาะ จิ้มเข้าไปบนหัวหลักนะคะ เห็นไหมเอ่ย หัวหลักนะ ดึงไหมเข้ามานะคะ ดึงไหมขึ้นมา โซ่3ค่ะเพื่อน 1 2 3 นะคะ แล้วเราก็จะถักลาย F หรือ Double Crochet นะ เข้าไปบนหลักโซ่แล้วนะ 1 ครั้งนะคะ ขั้นด้วยโซ่2ค่ะเพื่อน 1 2 พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ จิ้มเข้าไปในหลักเดิม ก็คือถัก double crochet อีก2ครั้งนะคะ 1ครั้ง 2ครั้งค่ะ แบบนี้ จะทำลายประมาณนี้นะคะ โอเค พันหัวเข็มนะคะ นับ 1 2 3 ข้าม3หลัก จิ้มในหลักที่4นะคะเพื่อนๆ ก็ double crochet 1ครั้งนะคะ 2ครั้ง F 2ครั้งนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2เพื่อนๆ 1 2 แล้วพันหัวเข็มนะคะ double crochet 2ครั้งค่ะ 1 2นี่ค่ะ ก็จะเกิดลายแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มนะคะ 1ครั้งนะข้าม 1 2 3 4 นะคะ แบบนี้ double crochet 2ครั้งนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2เนาะ โอเคค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเนาะ เราค่อยกลับมาเจอกันค่ะ นี่นะคะ ทำให้ครบแล้วกลับมาเจอกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เมื่อถักเสร็จนะคะ มันก็จะลงตัวที่หลักสุดท้ายพอดีเนาะ อันนี้เราก็ขึ้นโซ่1ค่ะ แล้วก็ตัดไหมก่อนนะคะ โอเค เรามาเริ่มแถวถัดไปเลยนะคะ ก็ยังใช้สีเดิมเนาะ เราก็ล็อกไหมเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ 1 2 3นะคะเพื่อน เราจะถัก double crochet เข้าไปทั้งหมดนะคะ 4 ครั้งนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 ซึ่งอันแรกนี้นะคะ เรามีโซ่3เนาะ เราก็จะรวมโซ่3ไปด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะรวมโซ่3เป็น1ตัวนะคะ แล้วเราก็ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ 1 2 แล้วเราก็ถัก double crochet นะคะ หรือว่าลาย F เข้าไปในช่องเดิมอีก4ครั้งนะคะ 1 2 3 4นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะ X นะคะ เข้าไประหว่างนะคะ อันนี้นะ ไม่ใช่ตรงกลางนี่นะ ระหว่างนี้นะคะ X หรือ Single Crochet หรือควักธรรมดานะคะ ควักธรรมดาเข้าไป1ครั้งเนาะ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็ double crochet นะคะ พันหัวเข็มเลยค่ะ ไม่ต้องมีโซ่นะ เข้าไปตรงกลางอันนี้4ครั้งนะคะ 1 2 3 4นะคะเพื่อน ตรงนี้นะคะ เราจะคั่นด้วยโซ่2นะคะ ก็คือ 1 2สีเหลืองมันจะสะท้อนนิดนึงนะคะเพื่อน แล้วก็คั่นด้วยโซ่2เรียบร้อยเราก็เข้าไปอีก4นะคะ4 double crochet หรือว่า 4F นะคะ หรือพอ1คอนะคะ 1 2 3 4นะคะ แล้วเราก็จะควักธรรมดาหรือว่า single crochet นะคะ เข้าไประหว่างดอกเนาะ ตรงนี้นะคะ 1ครั้งนะคะ นี่นะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวถักให้จนถึงดอกสุดท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ เห็นชัดไหม นี่นะคะ ก็คือ double crochet 4ครั้งนะคะ คั่นด้วยโซ่2 double crochet 4ครั้งนะคะ แล้วก็ X นะคะ หรือควักธรรมดา single crochet นะคะ แล้วต่อไปก็ double crochet 4ครั้งนะคะ คั่นด้วยโซ่2 แล้วก็ double crochet 4ครั้งเหมือนเดิม โอเค ถักจบแล้วแล้วกลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ พี่NutChaก็ถักจนมาถึงสุดแล้วนะคะ ก็คือ double crochet ตัวที่4นะ เราก็โซ่1เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดไหมนะคะ ไว้เย็บเก็บทีหลังนะคะ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องงงว่าสีเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำชิ้นที่2เนาะ นี่ชิ้นแรก <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำสายนะคะ สายผูกนะคะ เราก็ทำเป็นลูกบอลเหมือนเดิมเลย เหมือนทุกๆคลิปที่เราทำนะคะ ตุ้มๆเนาะ น่ารักดีนะคะ โอเค ก็ล็อกไหมค่ะเพื่อนๆ ล็อกไหมเนาะ ขึ้นโซ่4ค่ะ 1 2 3 4นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ จิ้มเข้าไปในโซ่แรกนะ ดึงไหมขึ้นมานะคะ สูงๆนิดนึง ปลด2ค่ะ ยังไม่ต้องรวบนะคะ อันนี้อันที่2ปลด2อันที่3นะคะ ปลด2แล้วก็อันที่4นะคะ ปลด2นะคะ ก็จะมีห่วงบนเข็มนะคะ5ห่วงนะคะ แล้วก็ดึงไหม ค่ะ แล้วก็รวบอีก1ครั้งนะคะ แล้วขึ้นโซ่3ค่ะ 1 2 3นะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมเลย 1 2 3 4นะคะ มี5ห่วงเหมือนเดิมเนาะ รวบค่ะ ยังไม่ต้องรวบอีกครั้งนะคะ เราก็พับค่ะ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วถึงจะดึงไหมรวบแบบนี้นะคะ ล็อกไหมค่ะ ล็อกไหมเสร็จเราก็จะถักไป45โซ่นะคะ 1 2 3 4 5นะคะ ถักครบ45โซ่แล้วกลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะนี่นะคะ พี่NutChaก็ถักจนมาครบ45โซ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ด้านถูกเนาะ นี่เลยค่ะ เราก็จิ้มเข้าไปนะคะ ในหลักแรกเนาะ ดึงไหมลอดผ่านนะคะ แล้วก็รวบนะคะ แบบนี้ single crochet หรือลายควักธรรมดาหรือ X นะคะ แล้วหลักถัดไปค่ะ เราจะ slip stitch นะคะ ก็คือดึงไหมแบบนี้ เห็นไหมคะ ขอโทษค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ จิ้มเข้าไปนะคะ ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดึงแบบนี้เลย โอเคค่ะ ไปทำให้ จนถึงปลายตรงนี้นะคะ แล้วขึ้นไป45โซ่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ เราก็ถักมาครบ45โซ่แล้วนะคะ เราก็ขึ้นอีก4โซ่นะคะ 1 2 3 4 เราจะทำตุ้มๆตอนจบกันเนาะ แล้วก็จิ้มเข้าไปในโซ่แรกนะคะ เหมือนเดิม ดึงไหมขึ้นมา ปลด2 2 3นะคะ แล้วก็ 4ค่ะเพื่อน รวบนะคะ ปึ๊บ รวบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ 1 2 3นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3ขอโทษค่ะจังกล้อง 4 นะคะ รวบ1ครั้งนะคะ รวบ1ครั้งเราก็มาต่อกับอันนี้เลยเนาะ โอเค ตัดไหมได้เลยค่ะ แล้วเราก็เย็บเก็บชิ้นงานนะคะ เย็บ เอาไหมนะคะ เย็บเย็บเย็บแล้วก็ ดันเข้าไปนะคะ แล้วก็ ตัดปลายไหมนะคะ เก็บให้เรียบร้อยเนาะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นปลอกคอน้องแมวที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่NutChaก็ทำไว้2สีเนาะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ NutCha DIY ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมจนมาถึงจนจบคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ NutCha DIY ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ